พระราชบัญญัตินะคะ การศึกษาภาคบังคับนะคะ กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่ น่าจะเป็นเรื่องที่ใช้สอบนะคะของครูผู้ช่วยรอบทั่วไปเท่านั้น ใครที่สอบกรณีพิเศษอันนี้ไม่ต้องดู ดูเฉพาะคนที่จะสอบรอบทั่วไปนะคะ และเนื้อหานี้เป็นเนื้อหาที่ออกค่อนข้างบ่อย และเราก็มักจะจำสลับกันนิดเล็กน้อยๆนะคะ ซึ่งวันนี้ครูแอมมี่จะมาให้ทริคหรือมาให้เทคนิคนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะเข้าเนื้อหาครูแอมมี่ขอใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาที เล่าประวัติครูแอมมี่ก่อน เพราะวันนี้มีนักเรียนใหม่เข้ามาเยอะ จบการศึกษาจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ เกียรตินิยมอันดับสองนะคะ แล้วก็บรรจุเป็นข้าราชการครูนะคะ ของสพฐเนี่ยค่ะ ทั้ง ได้อันดับที่หนึ่งถึงสองปีซ้อน คือสองปีติดกันเลยนะคะ แล้วก็เป็นอดีตนะคะ วิทยากรของเปปทีนก็คือเวทีที่สอนเรื่องแพทห้า ความถนัดทางวิชาชีพครู พี่สอนเด็กมาแล้วนะคะ ทั้งหมดคือเวทีนึงเนี่ยมีนักเรียนเรียนกับพี่ทั้งหมด หนึ่งหมื่น คน และในตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่เป็นวิทยากรเปปทีน พี่เขียนหนังสือให้น้องๆอ่านไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น เล่มนะคะ แล้วก็สอนมาหลายจังหวัดนะคะ และเวทีนึงเนี่ยก็จะมีน้องเนี่ยมาเรียนกับพี่เนี่ยเต็มฮอลล์เลยนะคะ คือเต็มเต็มเต็มมากเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะ ตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสนะคะ ไป ออกข้อสอบนะคะ ทางด้านคลังข้อสอบแห่งชาตินะคะ ของสำนักทดสอบแห่งชาติ หรือที่เราเรียกว่า โอเน็ต เป็นครูนะคะ ที่ผ่านการทดสอบระดับประเทศเนี่ยหลายพันคน แล้วเขาก็คัดเลือกครูเพียงแค่นิดเดียวก็คือถ้าเกิดว่าเป็นภาคกลางเนี่ย ก็มีนั่งโต๊ะกันน่ะอยู่แค่ สี่ห้า คน ที่ออกข้อสอบ และทำคลังข้อสอบเพื่อจัดส่งไปให้คณะกรรมการข้อสอบข้างบน เป็นคนกลั่นกรองและออกมาเป็นข้อสอบ โอเน็ต จริงๆนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นคนออกข้อสอบ Mock Exam นะคะ ร่วมกับบริษัท Monkey Everyday ที่มีนักเรียนเข้าสมัครสอบปีที่แล้วนะคะ ถึง หนึ่ง หนึ่งแสนคนได้ร่วมกับวิทยากรระดับชาติหลายท่าน ซึ่งพี่แอมมี่ก็เป็นหนึ่งในโปรไฟล์นะคะ ถามค่ะ การศึกษาภาคบังคับมีเวลาเรียนกี่ปี ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่ะทุกคนพิมพ์ กี่ปีคะ ถูกค่ะ ภาคบังคับคือ เก้า ปี ภาคบังคับคือ เก้า ปี ตั้งแต่ชั้นปีที่เท่าไหร่ ทุกคนพิมพ์ นึกถึงเด็กฝรั่ง เกรดหนึ่งถึงเกรดเก้า ถามใหม่ การศึกษาภาคบังคับ มีมสามไหม อยู่ในพระราชบัญญัติมีเปล่า ไม่มีโนมสามอ่าเก่งมากเด็กที่เข้าเรียนในการศึกษาภาคบังคับต้องมีอายุกี่ปีคะทุกคน ข้อสอบข้อนี้ถ้าคุณไม่แม่น คุณอาจจะกระโจนไปตอบขอไข่ซึ่งผิดเพราะ มันไม่ครบ กอไก่เนี่ยตัดช้อยทิ้ง ต้องตอบว่าเจ็ดย่างสิบหกเว้นแต่สอบได้ในชั้นปีที่เก้าเวลาอ่านกฎหมายกรุณาอ่านให้ครบทั้งบรรทัดอย่าตกม้าตายเพียงเพราะว่าเรารีบตอบ ไม่มีใคร ไม่มีใคร เขาไล่คุณไปไหนนะคะกรุณาอ่านให้ครบทุกบรรทัดทุกช้อยโอเคใครโอเคพิมพ์โอเคนะ อ่านให้ครบทุกช้อยนะจ๊ะอย่าตาดับ อ่าใครติวกับพี่แอมมี่ ระวังให้ดีนะอ่านให้ครบทุกบรรทัดถ้าไม่รู้อะไรเอานิ้วนี่ชี้ไปเลยทุกบรรทัดอ่ะต่อ หากเด็กชาย A เกิดในปีสองห้าหกศูนย์ เออปีไหนอะที่เด็กชาย A จะถึงเกณฑ์ต้องเข้าเรียนในภาคการศึกษาภาคบังคับ ง่ายมาก ก็หกเจ็ดไงก็นับไปก็จบ เจ็ดปี ข้อสอบวิเคราะห์เบาๆต่อนะคะ หนึ่งร้อยสิบสี่หากเด็กชาย B ถึงเกณฑ์ จะต้องเข้าศึกษาภาคบังคับปีหกห้าแสดงว่าเด็กชาย B เนี่ยจะต้องเกิดในปีไหน ย้อนหลังไปสิเธอ เนี่ยย้อนย้อนไปนี่ย้อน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 ไปเจ็ดปีอะ ย้อนไปเจ็ดปี ลบกันไปก็เหลือคือปีสองห้าห้าแปดไง หกห้าลบเจ็ดปีก็เหลือห้าแปด จบ เนี่ย หกห้าลบเจ็ด ใช่ป่ะเหลือห้าแปด อ่ะ ต่อ หากผู้ปกครองไม่ส่งเด็กเข้าเรียนเลย keyword คือคำว่าผู้ปกครองนะการอ่านกฎหมายต้องอ่านให้เข้าใจทุกบรรทัด ผู้ปกครองไม่ส่งเด็กเข้าเรียนมีโทษปรับไม่เกินกี่บาทคะทุกคนตอบ ขอไข่หนึ่งพันค่ะ จำเรื่องยายไว้จำเรื่องยาย ยายมีหลานแต่อยากใช้หลานเป็นนางทาสไม่ให้ช่วยงาน ยายโดนโทษหนึ่งพันบาท ต่อไปค่ะข้อหก หากผู้ปกครองไม่อำนวยความสะดวกแก่เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ยาย เอาหลานเข้าไปในสุ่มไก่ตบตีกับครู บอกยาย โดนอะไรคะอะไรปิวอะไรปิวแน่นอนแบงค์พันปิวแน่นอน ยายเตรียมเลยเตรียมแบงค์พันปิวหาครูแน่ไม่ใช่หาครูไปหา คือต้องโดนโทษปรับอ่ะเออกันแหละ ต่อไป ร้อยสิบเจ็ด หากนายจ้างกักขังหน่วงเหนี่ยวเด็กคนหนึ่งอายุสิบสี่ปี นายจ้าง อาจจะกักขังเด็กคนนึงให้ เย็บโรงงานเย็บตุ๊กตาผี <laughs> โรงงานเย็บตุ๊กตาเด็กกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วไม่ให้เด็กเข้าเรียนในสถานศึกษาไม่แจ้งเขตด้วยไม่ทำอะไรเลยนายจ้างผู้นั้นจะโดนโทษเท่าไหร่ถ้าเป็นคนที่แบบไม่ได้เรียนไม่ได้เป๊ะกฎหมายก็อาจจะตอบมั่วๆซั่วๆแต่ใครที่เรียนกับครูพี่แอมมี่จะรู้ว่ามันต้องจำไว้ว่าถ้า ไม่ใช่ผู้ปกครองไม่ได้แจ้งเขต แล้วมีเหตุแบบไม่มีเหตุอันควรแล้วทำให้เด็กไม่ได้เข้าเรียนโดนโทษแน่นอนล่อไปเลยหนึ่งหมื่น จำได้ยังหนึ่งหมื่นเลยนะ แบงค์พันสิบใบปิวอะนะข้อสิบร้อยสิบแปดชายกลาง <laughs> รักใคร่ชอบพอกับเด็กซี เด็กหญิงซีเนี่ยอายุสิบสามปี ก็มาอยู่กินฉันสามีภรรยากันที่บ้าน นายชายกลางเนี่ยกักขังหน่วงเหนี่ยวไม่ให้หญิงซีไปเรียนที่โรงเรียนชายกลางจะโดนโทษปรับไม่เกินกี่บาท ตอบอะไรคะทุกคน ชายกลางใช่ผู้ปกครองป่ะไม่ใช่ ตอบ หมื่นบาทบอกตายแล้วครูชายกลางโรคจิต <laughs> ไม่ใช่ เป็นเคสเป็นเคสอ่ะหมื่นบาทนะ ต่อไป ร้อยสิบเก้ายายสาย เลี้ยงหลานไว้คนนึงเมื่อเจ้าหน้าที่ถามว่าเออยาย ยายสายที่บ้านนี้มีเด็กถึงวัยเรียนหรือเปล่า ยายสายโกหกว่าไม่มี ไม่มีเลย จะเก็บหลานไว้ใช้งานที่บ้าน อะไรตัดช้อยทิ้งก่อน มีเจ้าหน้าที่ถามว่ามีเด็กถึงวัยเรียนหรือเปล่ายายโกหกว่าไม่มี keyword คือคำว่าโกหก ตัดกอไก่ทิ้งตัดคอควายทิ้งอ่ะใครว่าขอไข่ โกหกนะยาย ใครว่างองู คุณวิเคราะห์สิ คุณตอบขอไข่เพราะอะไรคุณตอบงองูเพราะอะไร เรามาดูจุดเข้าใจกันแล้วนะ ครูแอมมี่ใบให้นะนี่คือโกหกนะ แจ้งอ่ะมีคนบอกว่าหนูตอบขอไข่เพราะว่ายายเป็นผู้ปกครองเขาเลี้ยงประจำใช่ปะ อ่า แต่คนตอบหมื่นหนึ่ง อ่ะมีคนบอกว่าหนูตอบขอไข่เพราะว่ายายคือผู้ปกครองแต่หนูตอบไม่ไม่หนูตอบหมื่นหนึ่ง อ่าเรามาดูเรามาดูเฉลยกัน เอานี่ แจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จ ยายยายสายโกหก ยายสายโกหก ต้องโดนโทษเท่าไหร่คะ เฉลยทุกคน ข้อนี้ตอบอะไรยายสายเนี่ย ยายสายมีตังค์ไหม เออเพราะฉะนั้นตอบหนึ่งหมื่น ใครที่รู้สึกว่า เออใครรู้สึกว่าอ๋อ อ๋อเขาคิดกันแบบนี้นี่เองอ๋อเขาวิเคราะห์ข้อสอบแบบนี้พิมพ์อ๋อ อ่ะ ใครรู้สึกว่าอ๋อพิมพ์อ๋อเออรู้สึกว่าเออฉันลืมว่ะ อ๋อฉันเข้าใจแล้วเออฉันลืม อ่ะหรือใครจะหัวเราะให้ตัวเอง <laughs> หัวเราะไปเลย <laughs> แบบเออฉันอ๋ออ่ะตายฉันลืม ยายสาย โกหกไงยายสายโกหกไงยายสาย แจ้งข้อความอันเป็นเท็จไงนี่แจ้ง ความอันเป็นเท็จนี้ อ่าโดนดิหนึ่งหมื่นน่ะเต็มเต็มเลย <laughs> บอกอยากจะตียายจำยายสายไว้นะจำยาย ยายบอกมันมีออกแน่ยายมาแล้วเขาสอบยาย ร้อยยี่สิบบุคคลที่ไม่ใช่ผู้ปกครองวงเล็บอ่ะวงกลมเลยนะไม่ใช่ผู้ปกครองมีเด็กเข้ามา อาศัยอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เข้าเรียนด้วย เขาจะต้องมีหน้าที่ต้องแจ้งหน่วยงานใดภายในระยะเวลาใดตั้งแต่วันที่เด็กมาอาศัยอยู่ด้วย กอไก่สำนักงานเขตสิบห้าวัน ขอไข่ท้องถิ่น คอควายการศึกษากอไก่เนี่ยมันผิดแน่ๆนะตัดช้อยทิ้ง แต่ถ้าเกิดคุณอ่านกฎหมายฉบับนี้แบบไม่เป๊ะนะคุณก็อาจจะเฮ้ยฉันคุ้นเขตพื้นที่แต่ใช่เหรอ เอาดีๆเขาพูดถึงเขตพื้นที่และท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตอบงองู ท้องถิ่นกับเขตนี่นี่เขาเขาพูดถึงสองคนท้องถิ่นกับเขต จำได้ปะ เออที่บอกอะไรอ่ะท้องถิ่นกับเขตอ่ะเอออ่านับคะแนนค่ะนับคะแนนใครว่าวันนี้ติวสนุกบ้างพิมพ์สนุกนะคะใครว่าติวสนุกบ้างพิมพ์สนุกอันนับคะแนนค่ะนับคะแนนเนาะ โอเค โอ้เต็มสิบได้สิบ ใครว่าวันนี้ติวสนุกบ้างเข้าใจไหมจำได้ไหม อ่ะทบทวนนะคะมาตราไหนคะที่เอ่อทางเขตเวลาจะรับเด็กอ่ะที่บอกว่าป้ายประกาศโรงเรียนอนุบาลมีน้อยจะรับเด็กเข้าเรียนต้องแจ้งปิดปิดประกาศแจ้งที่ไหนคะ ต้องต้องปิดประกาศแจ้งที่ไหน อ๋อปิดประกาศแจ้งที่ จำได้ยังเขตไปท้องการศึกษา เขตไปท้องการศึกษา อยู่ที่ คือเขตต้องไปปิดปิดประกาศที่เขต ท้องถิ่นและก็สถานศึกษา สามที่เลยนะและก็ปิดประกาศไว้อย่างน้อยหนึ่งปีแล้วก็ต้องแจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ปกครองทราบด้วย จำได้ยังเออนี่คือมาตราห้าผู้ปกครองต้องพาเด็กจูงมือลูกไปโรงเรียนคือมาตราหก ใช่ไหมและผู้ปกครองสามารถจะ ผ่อนผันได้อาจจะเอาลูกตั้งแต่หกขวบเข้าโรงเรียนตั้งแต่ปหนึ่งก็ได้การศึกษาภาคบังคับ ครูเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ จะสามารถเข้าไปตรวจสอบเด็กเข้าเรียนได้ตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงอ่ะทุกคนตอบ ตอบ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 จำได้ยัง อะไรขึ้นลง ใจเย็น สันขึ้นกับสันตกจำได้ยังหลับตาจินตนาการสิพระอาทิตย์แสบตาอยู่เนี่ย พระอาทิตย์ อ่าสันขึ้นกับสันตก จำได้ยังอ่ะแล้วถ้าเกิดว่า ผู้ปกครองไม่ส่งเด็กเข้าเรียน หรือเอ่อผู้ปกครองขัดขวาง ตบตีกับครูไม่ให้พาเด็กไปเข้าโรงเรียนจะโดนโทษเท่าไหร่คะทุกคน อ่าหนึ่งพันแบงค์พันปิวมีปีมีปิวแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าผู้ปกครอง ไปให้เอ่อเหมือนกับ ใครก็ไม่รู้ที่ใช่ผู้ปกครองอ่ะ ไม่ให้ลูกเข้าเรียนอืมเรื่องแล้วก็บางทีก็โกหกแจ้งความอันเป็นเท็จจะโดนโทษเท่าไหร่คะอันนี้ หนึ่งหมื่นจำเรื่องยายสายไว้ <laughs> ยาย กฎหมายนี้มียายอ้าวมียายนะมียายเอออ่ะ จำประมาณนี้เนาะกฎหมายนี้มียาย บอกเกี่ยวอะไรวะครูเออเดี๋ยวมีมียายมียาย อ่ะเดี๋ยวถามวันนี้ติวแล้วเป็นยังไงบ้างเข้าใจมากขึ้นไหมสนุกไหมนี่ต้องถามนักเรียนใหม่ เปิดไมค์แล้วลูกอ่ะ
ใจมากขึ้นค่ะ มีทริกเยอะขึ้นแล้วก็
อ๋อก็คือจำได้ง่ายขึ้นรู้เรื่องมากขึ้น ใช่ไหมโอเค เราอยากให้ฟังหน่อยว่าเรียนกับครูแอมมี่สนุกยังไง
สนุกก็คือครูแอมมี่จะมี trick ในการจำอย่างเงี้ยค่ะแบบเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งกับสิ่งหนึ่งจากเมื่อก่อนที่แบบอ่านแล้วแบบไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอครูแอมมี่แบบเปรียบเทียบเสร็จเออตลกแล้วมันมันก็จำได้อย่างเงี้ย
อืมโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคมากเลยค่ะ <laughs> เหตุผลที่ตัดสินใจเรียนกับครูแอมมี่ก็คือ หนูชอบในการเล่า การเล่าเรื่องแล้วก็แบบชอบจิตวิทยา ก็คือเรียนเข้าใจมากขึ้นอ่ะ แต่ก่อนคือแบบ ไม่ไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย คือมีหน้าที่สอบสอบไปอะไรเงี้ย แต่พอแบบมาเรียนคลาสของครูแอมมี่คือแบบ เรามีเป้าหมายนะ มีมีจุดหมายแล้ว เราต้องไปให้ถึงให้ได้ ยิ่งยิ่งชอบมากขึ้นนะคะ เพราะว่าแบบ ครูแอมมี่แบบ เป็นเหมือนแบบช่วยช่วยให้คนอื่นโดยที่แบบว่าไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลยแบบเนี้ย แล้วมารู้ว่าเป็นวิทยากรเปทีนด้วยแบบอ๋อเหรอแบบไม่น่าเราเป็นรู้สึกคุ้นๆอะไรแบบนี้ <laughs> ก็เลย ก็เลยแบบยิ่งแบบเหมือนเพิ่มความมั่นใจให้ให้กับเราด้วย แล้วคิดว่าเอ่อในคลาสกรณีพิเศษน่าน่าจะย้ายมาที่รับรองผลหลายหลายท่านอยู่นะคะ คิดว่าอย่างนั้น เพราะว่าหนูก็บอกว่าเออเราควรที่จะไปรับรองผลนะแบบ มันจะได้แบบยาวยิงยาวแล้วก็แบบครูเอมี่จะจี้จะจี้ตลอดเลยอะไรเงี้ย
อืมอืมขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้ว
ตอนตอนแรกคือยังไม่ได้ศึกษาประวัติครูแอมมี่เลยนะคะว่าครูแอมมี่แบบเรียนจิตวิทยามาก่อนแต่แบบเอ๊ะทำไมครูแอมมี่พูดเหมือนนักจิตวิทยาที่แบบขั้นสูงมากคือแบบชอบมากแบบ เพราะว่าชอบคุยกับอาจารย์ว่าอาอาจารย์ก็จะให้คำแนะนำว่า ต้องแบบนี้แบบนี้นะเราต้องทำลายกำแพงของเรานะก็เลยแบบ ปีนี้คิดว่าตัวเองจะต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ
โอ้วันนี้จะเล่าให้ลูซี่ฟังอันนี้ทุกคนจดไว้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
คือวันนี้พี่มีเคสแหละโอ้ก็เล่าให้ลูซี่ฟังด้วยเหมือนกัน คือเรื่องของคำลายคำลายกำแพงเนี่ยนะสำคัญมาก หลายคนน่ะชอบไปคิด แล้วก็ไปเชื่อตามคำพูดของคนอื่น คิดแล้วไปเชื่อ เช่นคนอื่นบอกว่า เธอมันไม่เก่ง เธอมันสอบไม่ได้หรอก ครูผู้ช่วยมันยากนะ หรือจำไว้นะคะว่านั่นคือกำแพงในใจของคนอื่น นั่นคือสิ่งที่เขาทำไม่ได้ เขาพูดกับคนอื่นว่าทำไม่ได้ นั่นคือตัวเขา โอเคปะ แต่ในใจให้เราพูดกับตัวเอง ยืนยันกับตัวเองเลย ฉันทำได้ ครูอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ลูซี่ฟัง มันเป็นเรื่องที่ครูชอบมาก มีคุณหมอคนหนึ่งค่ะ ชื่อดอกเตอร์โจเซฟ เมอร์ฟี่ เป็นคนเขียนเรื่อง เอ่อ เหมือนกับพลังของ conscious mind เออ พลังของจิตใต้สำนึกอะซึ่งเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่ามีเพื่อนเขาแข็งแรง สุขภาพดี ตรวจสุขภาพร่างกายทุกปีเลย แล้วมีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนเขาคนเนี้ยบินไปประเทศอินเดีย แล้วก็ไปเจอกับหมอดู หมอดูพื้นบ้านอินเดีย อ่า แล้วหมอดูก็ทักกับผู้ชายคนนั้นว่า เนี่ยระวังนะคุณ เดือนหน้าคุณจะตาย แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นตายจริงๆ พี่ถามน้องหน่อย ผู้ชายคนนั้นตายเพราะอะไร
ตายตายเอ่อเขาตายเพราะความคิดของเขาเอง
ถูกต้อง เขาตายเพราะความคิดของเขา เพราะว่าหลังจากที่เขากลับมาจากอินเดียแล้วอ่ะ เขาก็ป่าวประกาศบอกทุกคนเลย เฮ้ย ผมป่วยนะ ผมเป็นโรคร้ายนะ ผมแย่แล้ว ผมไม่ไหวแล้ว แล้วเขาก็เชื่อ เชื่อ เชื่อ แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนน่ะลืมนึกไปเลย คือเวลาที่เราอะค่ะ มีความเชื่ออะไรก็ตาม ในสมองคนเรานะ มันจะมีสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าการส่งสัญญาณเป็นสารเคมีไฟฟ้าในประสาท แล้วมันจะยิงกันเป็นแบบอนุภาคกันเป็นแบบล้านล้านเซลล์อะในหนึ่งวินาทีมันยิงปับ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 ยิงเยอะมากเลย และยิ่งคุณเชื่อว่าอะไรนะ คุณก็ยิ่งเป็นอย่างนั้นน่ะ อ่า แต่ในทางกลับกัน
ใช่
ถ้าเราเชื่อว่า เอ้ย ฉันทำได้ ฉันทำได้ เออ เรา เราทำได้ เราก็จะทำได้ โอเคไหม อ่า ก็
ใช่ค่ะ
เป็นนิทานเรื่อง แต่เป็น จะเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริง มันมีอีกหลายๆเคสมากนะคะ